โอ้ย สุดยอด เข้มข้น สวัสดีครับ บ่าวเอ็มมาแล้วครับผม มื้อนี้นะครับ ผมก็ได้บักม่วงครับผม บักม่วงน้ำปลาหวานนะครับ อากาศร้อนเอาครับพี่น้อง มื้อนี้ก็เลยคิดอยากบักม่วงนะครับ ส่วงๆครับผม ส้มกำลังดีครับผม กับนี่ครับ น้ำปลาหวานนะครับ ใส่น้ำปลาร้านิดหน่อยนะครับผม ใส่หอมแดงนะครับ นี่ กับบักม่วงนะครับ นี่ครับ เพื่อเป็นการเสียเวลาครับผม มา ส่งส่วนนำกันครับ คำแรกแหกหมาน ส้มกำลังดีครับผม ฮ้อนเอาครับพี่น้อง โอ้ เหงื่อแตกซะๆ นี่ แบบลูกทุ่งลูกทุ่งนะครับ ฝานบางๆครับผม ตักเอาเลย มา เผ็ดออกรสชาติ เข้าท่า เหงื่อแตกซะ ระบายท้องจักหน่อยครับผม บ่ส้มปานใดครับ กำลังดี ตวยเอา ตวยเอาครับผม ตอนนี้ส้มครับพี่น้อง หอมแดงจักหน่อย สุดยอด ส่วงดีครับผม ราดลงไปครับ บ่มีปลาแดกน้อยใช่พี่น้อง มีแต่ปลาแดกขวดครับผม มา แซ่บคือกันครับ เริ่มส้มแล้วครับผม ว้า สุดยอด โอ้ มา คำส่งท้ายครับผมพี่น้อง เปรี้ยวจี๊ดลูกนี่ ที่แรกว่าบ่ส้มพี่น้อง กินไปกินมาส้มคักส้มแน่ กะขอขอบคุณนะครับ พี่น้องทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมครับผม ก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็บ่าวเอ็มขอลาไปก่อนครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ